สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ภาษียึดรถนะครับ ก็คือประมาณนี้เลย นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดให้ฟังกันเลย นะครับ รถโดนยึดเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมถึงรถโดนยึดนะครับ ก็คือเราไม่ได้ จ่าย ค่างวดรถให้เขา รถถึงโดนยึด นะครับ บางทีเราเอะใจว่ามีเอกสารส่งมาแล้วเราไม่มีเงิน นะครับ ลืมจ่ายค่างวดรถให้เขา อย่างเช่น ผมใช่ไหม ผมลืมจ่ายค่างวดรถให้เขา พอผมโดน นะครับโดนใบสั่งเรียกมานะครับ ไม่ได้โดนหรอกนะ มีคนหนึ่งโดน นะครับคนหนึ่งอีกคนหนึ่งโดน แล้วเอารถไปนี่แหละนะครับ ไม่ดีเลยอ่ะ มันนั่นแหละตัวปัญหาไม่ดี นะครับ แล้วทีนี้มันก็ เป็นไงอ่ะ ก็คือจ้ำจี้จ้ำไชไง ไม่จ่ายค่างวดรถให้เขา นะครับ หนักเลยครับ แล้วทีนี้ รถโดนยึดไปเนี่ยเอาไปขายทอดตลาดเนี่ย มันต้องทำอย่างไร วิธีนี้มาดูกันเลยนะครับ รถโดนยึดแต่ใบกรุงศรีไฟแนนซ์แจ้งมาแล้ว นะครับ วิธีนี้ มันต้องทำอย่างไรเอกสารส่งเรียกมาแล้วแต่คุณไม่ยอมจ่าย นะครับ มันถูกต้องไหมล่ะ โธ่ คุณยังไม่จ่าย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใบแจ้งหนี้เกียรตินาคิน ใบแจ้งหนี้เกียรตินาคินภัทรใบแจ้งหนี้ไทยพาณิชย์ ใบแจ้งหนี้กสิกรใบแจ้งหนี้ TTB นะครับ หรือว่าใบแจ้งหนี้ธนชาติ เนี่ย มันสำคัญมากที่สุดแล้วนะที่คุณไม่จ่าย มันคืออะไรอ่ะที่คุณไม่จ่ายเพื่อ แล้วตัวปัญหาเต็มเลย ที่คุณไม่จ่าย รถโดนยึดไปเนี่ย คือคุณ ต้องทำการ เอารถกลับคืนมา มันก็ไม่ได้แล้ว นะครับ วิธีนี้วิธีแก้น่ะ ผมก็ไปดูใน YouTube หลายขั้นตอนแล้วนะ มันก็มีธรรมดาที่ผมทำรถไม่ได้แล้วนะ ซึ่งไม่มีเงินจ่ายค่างวดรถแล้วรถโดนยึดไปอ่ะ โดนไฟแนนซ์เรียก นั่นแหละ ทำสัญญาสินเชื่อรถ ไม่ได้หลอก ไม่ได้รวยอะไรหรอกครับ ไม่ตลกครับ ผมไม่ได้มาทำขำเลยหรอกครับ นั่นแหละครับ ถูกต้องไหมครับ คุณพี่ ทุกคนฟังในคลิปผมนะครับ ลืมจ่ายค่างวดรถก็เป็นไปได้ แต่ว่าอย่าลืมบ่อย ถ้าลืมบ่อยปุ๊บ คุณก็โดนยึดรถได้นะครับ แต่ว่าจะเอารถกลับคืนมาได้ไหม แสดงว่าได้นะครับ ได้แน่นอนนะครับ ก็คือทำการเซ็นสัญญา แล้วก็เอาเซ็นสัญญาต้นฉบับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเกียรตินาคินภัทร หรือธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารไทยพาณิชย์ หรือธนาคาร TTB หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์ หรือว่าธนาคารกสิกร หรือว่าธนาคาร CIMB โอเคไหม หรือว่าธนาคารกรุงศรีออโต้เนี่ย กรุงศรีออโต้มันก็สามารถทำได้ เวลาคุณโดนถูกยึดรถอะไรนี่แหละ คุณไม่จ่ายไง เวลาเพื่อนคุณขับไปอ่ะ เพื่อนคุณขับไปชนอย่างเงี้ย เพื่อนคุณมันจะทำไงอ่ะ ถูกต้องไหมครับ นั่นแหละ มันก็ถูกต้องของเขาปะ มันเรื่องของเขา เราไม่เกี่ยว นั่นแหละครับ ดุดันไม่เกรงใจใครไง ฟอร์ดเรนเจอร์แชมป์ นั่นแหละครับ นอกเรื่อง มาคุยเรื่องนี้กันหน่อยนะ เวลาคุณฟังคลิปผมเนี่ย มันจะสบายใจขึ้น ถ้าไปฟังคลิปคนอื่นเนี่ย มันจะไม่สบายใจเลยนะครับ โอเคไหม ถ้ารถโดนยึด คุณก็ทำการเอารถกลับคืนมา แล้วก็เซ็นสัญญา แล้วเขาก็จะคืนเงินให้เรา เราก็จ่ายเงินให้เขา ไม่ใช่คืนเงินให้เขา โอเคไหม จ่ายเงินให้เขาไปเลยจบ จ่ายไฟแนนซ์ให้เขานั่นแหละนะครับ หมายถึงว่าให้เพื่อนคุณทำการจ่ายให้เขา นั่นแหละ เวลาเพื่อนคุณขับรถนะ จ่ายให้เขาไปเลย นั่นแหละจบ ถ้าใครขับก็ขับ ถ้าใครไม่ขับก็ไม่ต้องขับ นั่นแหละ จ่ายไปเลยนะครับ โอเคไหม รถเนี่ยมันมีอายุตามสัญญา มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคไหมครับ ต่อไปนี้นะครับ อย่าลืมว่าใครที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ย ช่วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์เอาไปแชร์ประโยชน์ด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้ก็อย่าลืมจ่ายค่างวดรถด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ